สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Love ที วี อีกครั้งหนึ่งนะคะกับดิฉันณัชชาเทพธีระเทียนชัยค่ะในช่วงทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมค่ะค่ะวันนี้นะคะเรามีผู้ป่วยนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะแต่ปัจจุบันเขามีรอยยิ้มมีความหวังแล้วก็มีความมั่นใจเป็นพิเศษมากขึ้นนะคะมาค้นหาความจริงกับเธอเลยดีกว่านะคะวันนี้พบกับคุณรัฐาธีลาคันธพัฒน์ค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณรัฐา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะวันนี้นะคะอยากจะทราบว่าคุณรัฐาเนี่ยเเดี๋ยวทราบทราบอายุก่อนดีกว่านะคะ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบแล้วนะคะอืมค่ะอายุสี่สิบนะคะแต่ยังสวยอยู่นะคะคุณรัฐาคะคุณรัฐาประกอบอาชีพอะไรคะ
สิบเก้ามิถุนายนนี้สี่สิบ ค่ะ ค่ะ อ่าขวัญทำงานออฟฟิศแล้วก็ช่วงหลังก็ค้าขายค่ะ
อืมค้าขายมีคือมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ
ค่ะ คือมีปัญหาเรื่องโรคภัยนะคะก็คือทำทำงานตามเวลาไม่ได้
มีปัญหาเรื่อง อืมค่ะ
ค่ะ
มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
อ่าเป็นโรค เอส แอล อี อะค่ะเป็นตั้งแต่ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าค่ะเอสแอลอีค่ะ
โรคเอส แอลอีนะคะเอส แอลอี ที่เรียกกันว่าโรคพุ่มพวงนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
พอเป็น เอส แอล อี เนี่ยมันก็จะตามมาด้วยอาการไวทองนะคะแล้วก็
วัยทองเหรอคะ
นะคะไวทองแล้วก็ปวดตามข้อ
อายุแค่นี้เป็นวัยทองได้ด้วย
ลงไตผิวหนัง ใช่ค่ะเป็นเป็นไวทองเพราะว่าเป็นเป็น
นะคะ
เอส แอล อี เนี่ยถ้าคนที่รู้จัก เอส แอล อี เนี่ยจะรู้ว่าคุณหมอจะพูดเลยว่าคนที่เป็นโทษนะคะติดเชื้อ
ค่ะ
เอช ไอ วี เนี่ย
ค่ะ
สังคมทอดทิ้งแต่คนที่เป็นเอส
อื
แอล อี เนี่ยสามีทอดทิ้งเพราะว่าตรงนี้จะไม่มีเพราะว่าจะเป็นโดยโรคอะค่ะ
ม อ๋อนะคะ ก็คือจะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไปเลยนะคะสำหรับท่านหญิงตรงนี้โอ้ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ ค่ะค่ะแล้วก็ผิวพรรณก็คือวัยทองก็รู้ว่าจะแก่ไวเหี่ยวย่นไปเลยเลยค่ะเป็นเยอะมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อมี
สิบห้าปี
วัยเป็นมาสิบห้าปีแล้วนะคะสำหรับ
ค่ะ
เอส แอล อี
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็มาเป็นวัยทองด้วย
ค่ะ
นะคะปัญหาที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราตอนนั้นคือคือมีอาการอะไรบ้างคะ
ก็คือจะปวดข้อแล้วไม่มีแรงทานอาหารคือเบื่ออาหารคือทำอะไรไม่ได้เลยจะจะวูบประจำจะวูบประจำคือเหมือนไม่คือทำงานตามเวลาเขาไม่ได้ใช่ค่ะ
ค่ะ เหมือนเป็นลมอย่างนี้ใช่ไหมคะ อืมค่ะ
ทำงานตามเวลาคือทำอะไรกวาดบ้านนิดนึงขวัญก็ต้อง ต้องลงไปนอนแล้วก็ลุกขึ้นมาทำใหม่ก็เลยต้องออกจากงานแล้วมาทำค้าขายของตัวเองก็คือหลังจากที่เป็นมาสิบห้าปีเนี่ยคือครั้งสุดท้ายล่าสุดเมื่อ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ปลายปีที่แล้วที่แย่คือต้อง
ค่ะ
admit เลย
เข้าโรงพยาบาลแอดมิดเลยค่ะ
admit โรงพยาบาลค่ะ admit เลยเป็นเดือนนะคะ
มีอาการยังไงบ้างคะตอนนั้น
ตอนนั้นที่ admit ก็คือไข้ขึ้นสูงสูงมากค่ะไข้ขึ้นสูงแล้วก็เพลียแล้วก็ปวดข้อยกแขนไม่ได้คือ
ค่ะ ยกแขนไม่ได้
ไปอย่างเงี้ยไม่ได้ไปไม่ได้นะคะคุณหมอก็ฉีดยายาสเตียรอยด์ที่สำหรับรักษา
ค่ะ
เอส แอล อี นะคะเข้าเส้นเลือดดำอะค่ะฉีดไปสิบห้าวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
พอสิบห้าวันคุณหมอเขาไม่พอใจในการรักษาคุณหมอขอต่ออีกเจ็ดวันต่ออีกเจ็ดวันคุณหมอก็เพิ่มเพิ่มยาแก้ปวดเข้าไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราแพ้ ผื่นทั้งตัวหน้า
อ๋อ
ดำทั้งหน้าเลยดำแบบดำแล้ว
ค่ะ
คุณหมอพอหลังจากที่เราเราเราคุณหมอไม่ให้ดูกระจกอะค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่
คือมันดูไม่ได้แล้ว
คุณหมอดูไม่ได้คุณหมอกลัวคุณหมอรู้ว่าเรารักสวยรักงาม
ให้ดูไม่ได้กลัวรับไม่ได้ อ๋อค่ะ
คุณหมอก็เลยคุย คุยโดยไม่ให้ดูกระจก แล้วก็
ค่ะ
ขนาบข้างด้วยพยาบาลสองคนบอกว่า
อืม
เออไม่รักไม่ตอบสนองต่อการรักษา เพราะว่ามันมันเยอะมากแล้วก็เลย
อืม ค่ะ คือไม่ดีขึ้นเลยที่อยู่มา
ถ้า ไม่ดีขึ้นเลย
สิบห้าวันแล้วก็
สิบห้าสิบห้าปีอะหมายถึงว่าสิบ
ในโรงพยาบาล สิบห้า วันนี้ก็คือ
สิบห้าวันและต่ออีกเจ็ดวันค่ะ
ต่ออีกเจ็ดวันก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าถ้าเราอยู่ต่อได้อีกประมาณเก้าเดือนก็คือเรายิ้ม คือคุณหมอขอผ่านไปเก้าเดือน แต่ว่า
อืม กำหนดเวลามาเลยว่า
ยา เก้าเดือนค่ะ
ถ้าอยู่ผ่านไปได้เก้าเดือนเนี่ยก็ได้
ค่ะ ค่ะแล้วคุณหมอบอกว่า
แหมไม่ให้กำลังใจกันเลยนะคะ
<laughs> ไม่คุณหมอเขาพูดเพราะเราต้องการอย่างอย่างนั้นจริงๆคุณหมอก็เลยบอกว่า
<chuckles> อืมค่ะ
ถ้าถ้าถ้ายาที่รักษาเนี่ยมันไม่ตอบสนอง พอพอจะทานอย่างอื่นได้ไหมเพราะว่าขวัญทานยาแล้วแพ้คือทานยาตัวอื่นแล้วแพ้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 ทุกตัวเลยยาที่คุณหมอรักษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณหมอหลังจากอาการดีขึ้นคุณหมออัดน้ำเกลืออัดน้ำเกลือให้ให้กลับมาที่บ้าน
อืมค่ะ
แต่ว่าอาการหน้าเนี่ยไม่หายตัวก็ไม่หาย
ค่ะ
กลับมาที่บ้านก็ไม่รู้
ที่ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นผื่นค่ะผื่น
เป็นผื่น
ผื่นเหมือนผิวหนัง คุณหมอบอกว่ามันเป็นค่ะมันเป็นเพราะว่าเส้นเลือดแดงแตก
ค่ะมีผื่นที่ ผิวหนัง ค่ะ
แตกมันจะแตกเป็นจุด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 อะค่ะเป็นจุดแล้วเหมือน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 เราโดน
ค่ะ
ไม่รู้สิคะเป็นผื่นไม่เนี่ยคือมันเยอะมากเยอะมากเยอะทั้งตัวจนขวัญก็เลยบอกว่าคุณหมอแล้วถ้าอีกเก้าเดือนเนี่ย ถ้าจะตาย <laughs> ไม่อยากตายแบบนี้อะค่ะ
<chuckles>
ขอตายสวยๆหน่อยอะไรเงี้ยก็คือ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นอนคิดอยู่ตั้งนานว่าจะทำยังไง คือเก้าเดือนก็เก้าเดือนไม่เป็นไรแล้วจะทำยังไงให้ตัวเอง
ค่ะ
สวยอะ
ค่ะ
กลับมาสวยหน้าเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นอนคิดคิดไปคิดมายาแคปซูลเราก็ทานไม่ได้เพราะว่าแพ้ตัวแคปซูล
ค่ะ
หันไปนึกถึงอาจารย์สิงขอน แกเคยแนะนำให้ทานยาน้ำยาฮั้วลักเซียมเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ๋อคือเคยรู้จักมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้แต่ไม่ได้ทาน
ค่ะ ก่อนหน้านั้นสองปี ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจนะคะ
เพราะไม่คิดว่าจะเป็นยาเทวดา <laughs> ไม่เชื่อ
<chuckles> นะคะ
ไม่เชื่อก็เลย
แล้วพออาจารย์สิงห์ขอน
ก็เลยโทรหาแกคิดถึงแกค่ะ
คิดถึงก็คิดถึงยาตัวนี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะ ก็เลยบอกแกว่าอาจารย์มาดูหน้าขวัญเถอะ มาดูหน้าขวัญตอนนี้แล้วกัน
ค่ะ
แล้วขวัญทานตัวนี้ได้ไหมอาจารย์บอกอาจารย์ก็คือ
ค่ะ
คือขวัญจะเป็นเยอะมากนิ้วล็อกปวดข้อทุกอย่างคือคือเยอะ
มีนิ้วล็อกด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปวดข้ออืม
ลำไส้ก็ไม่ทำงานกระดูกสันหลังทรุดอะไรคือเยอะเยอะมากๆค่ะ
ค่ะ
ก็เคยทาก็เลยอาจารย์ขอขอขอซื้อที่อาจารย์ อาจารย์ก็เอาส่งให้แล้วก็คือจะอัดอัดแบบเยอะเลยค่ะ
ค่ะ ทานเยอะใช่ไหมคะทานฮั้วลักเซียมนะคะ
อัดสี่เวลาเลย ค่ะสี่เวลาเลยเช้า
สี่เวลาเช้ากลางวัน
ก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนค่ะก่อนนอน
เย็นแล้วก็ก่อนนอนค่ะ
พอทานไปได้ขวดหนึ่งก็คือรู้สึกว่า
ค่ะ
ดีขึ้นคือเรารู้จากภายในเรารู้เรารู้ตัวรู้ตัวเราเองค่ะภายภายในดีขึ้นดีขึ้น
เรารู้เรารู้ตัวเราเองว่ามันดีขึ้นนะคะ
แต่ว่าหน้าหน้าก็ยังเหมือนเดิม แต่คนที่เขามาเขาบอกว่ามันก็ดูผ่องขึ้นดีขึ้นนะอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าไม่มันมันไม่เดี๋ยวมันไม่ทันเก้าเดือนนะคะไม่ทันเก้าเดือน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ขอตายแบบสวยๆก็เลยขออาจารย์บอกขอจูด้วย
เตรียมตัวแล้วนะคะ เอาฮั้วลักจูนะคะคือตัวนี้นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอจูอีกสองกล่อง
ค่ะ
แต่ทั้งหมดทานจูช่วงสองเดือนแรกทานจูไปสองกล่องแล้วควบคู่กับฮัวลักเซียมไปด้วยค่ะทานจูจนทุกวันนี้เป็นประมาณหลังจากทานฮัวลักเซียมไปสองขวดแล้วก็จูไปประมาณสี่แผงอะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ได้มันจะมีวิดีโอที่อาจารย์เคยถ่ายไว้อะค่ะมีทุกวันนี้อาการปวดข้อปวดหลังหรือว่าอาการที่แบบเราทำงานไม่ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ทำได้หมดแล้วแล้วก็แข็งแรง
ทำได้หมดแล้ว
แล้วก็คือเก้าเดือนนี้ก็ผ่านมาแล้ว
ผ่านเก้าเดือนมาแล้วนะคะ
ผ่านมาแล้วสิบวัน
หน้าตา <laughs> หน้าตาก็อย่างที่เห็นนะคะแล้วก็ยิ้มได้ขนาดนี้นะคะ
ค่ะ ยิ้มได้แล้วคิดว่าต่อไปเรื่อย
วันนั้นเนี่ย วันที่เราตัดสินใจที่จะทานเนี่ยเพียงแค่อยากจะ อยากจะตายแบบสวยๆอะนะคะ
ๆใช่ค่ะอยากจะตายแบบสวย
แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาอยากจะให้บอกนิดนึงว่ามัน มันได้อะไรกลับมา
ๆมันมันมันได้ได้ได้กลับมามากกว่าคือคือไม่เคยคิดเลยว่ามันมันมันจะได้ขนาดนี้เพราะว่าคนที่ทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขาเห็นเราตอนที่เราแย่เราไม่มีแรงเดิน
มากกว่านั้น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะตักข้าวใส่ปากเนี่ย
ค่ะ
คือฝืนอยู่แล้วนะคะก็ยังไม่มีแรง
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมเราเราได้ทุกคนก็พยายามจะคือว่ากินอะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วยาหมอคุณหมอก็หยุดแล้วเพราะว่าเราทานไม่ได้ใช่ไหมก็เลย
อืมค่ะ
มีความรู้สึกว่าแพ้แพ้ทุกอย่างน้ำยาฮุรักเซียมเราไม่แพ้เพราะเราทานได้ก็คืออัดอัดอัดแบบเยอะๆเลยอะค่ะคือตัดสินใจกิน
ก็คือแพ้ ค่ะ อืมค่ะ ปัจจุบันนี้ทานแต่ฮั้วลักเซียม
ฮัวลักเซียมค่ะทานแต่ฮัวลักเซียมเหลือสามเวลา
แล้วยายาแพทย์แผนปัจจุบัน
ไม่แล้วค่ะ
คือไม่มีเลยนะคะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
แล้วอาการตอนนี้
อาการตอนนี้ที่เหลือก็คือแค่ตื่นมาตอนเช้าซึ่งเป็นอาการของ เอส แอล อี อยู่แล้วไอ้กำเราจะกำตื่นเช้ามาเนี่ยเรานอนท่าเนี้ยมันจะตึงอะเราจะกำกำมือไม่ได้เราจะต้องเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยประมาณพักหนึ่ง
ค่ะ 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 อืม
ค่ะเมื่อเมื่อสองอาทิตย์ก่อนแต่เมื่อเช้าเนี่ยตื่นมาเรารู้สึกว่าอาจารย์โทรตาม
ค่ะ
ตื่นมาแล้วเข้าห้องน้ำได้เลยแบบไม่ต้องทำคือเราไม่ต้องแบบนั้นแล้วอะค่ะ
ไม่ไม่มีอาการเหล่านั้นเลยจริงๆแล้วคุณรัฐาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทานแค่เมื่อเดือนมกราคม
ค่ะปลายมกราคมต้นกุมภาค่ะ
ค่ะ ห้าสี่นี้ห้าสี่นี้เองนะคะตรงนี้อยากจะให้คุณรัฐาฝากกับคุณผู้ชมที่ชมอยู่นิดนึงแล้วกันค่ะ
แต่อัดเร็วมากค่ะอัดเร็วค่ะใช่ค่ะใช่ ค่ะก็คือขวัญนะคะเป็นแบบผู้หญิงที่รักสวยรักงามใครที่เป็นโรคแบบขวัญเป็น เอส แอล อี หรือว่าเป็นทุกอย่างเส้นเลือดปวดข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากอยากถือว่าถ้ารักษามามานานมาเยอะแล้วก็อยากจะให้คือลองดูอะค่ะ
ค่ะ
ยอมรับว่าเป็นยาเทวดาจริงๆตอนแรกคิดว่าเอ่อยาที่คุณหมอรักษาเนี่ยคือยาเทวดาแล้วแต่ตอนนี้ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าฮัวลักเซียนเนี่ยค่ะเป็นยาเทวดาจริงๆที่ทำให้ขวัญคือขวัญไม่คิดว่าขวัญจะต้องตายอีกแล้วอะค่ะคงอยู่ได้ไปอีกหลายปี
ค่ะ เพราะว่าเรามีฮั้วลักเซียมอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะเพราะค่ะเรามีค่ะหัวรักเสียมอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนะคะและทุกๆวันอย่างนี้เวลาเดียวกันนี้ล่ะค่ะนะคะ หลากหลายผู้ป่วยนะคะมากมายที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้วันนี้นะคะดิฉันต้องขอขอบคุณคุณรัฐามากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการแล้วก็สละเวลามาให้ความรู้กับคุณผู้ชมนะคะถ้าท่านใดมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะอย่าปล่อยร่างกายของคุณให้อยู่อย่างนั้นเลยนะคะถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนกับคุณรัฐานะคะอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นก็นึกถึงยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะคะดิฉันและคุณรัฐาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ